เอาน้องพิมพ์วันนี้เลิกงานเร็วเหรอปกติไม่ค่อยเห็นกับเวลานี้เลยนะ
อ๋อ พอดีวันนี้พิมพ์ปวดหัวนิดหน่อยอ่ะก็เลยอยากกลับบ้านเร็ว
กลับพร้อมพี่ไหมเดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้าน
อืม ขอบคุณมากนะคะ
เออพักนี้เราทำงานหนักหรือเปล่าเหมือนดูผอมลงไปเลยนะ
อ๋อ ไม่หรอกพี่คิว ช่วงนี้พิมพ์เที่ยวเยอะไปหน่อยอ่ะแล้วก็กลับดึกอีกต่างหาก
อืมเรื่องเที่ยวอ่ะเราก็เบาๆลงบ้างนะดูแลสุขภาพด้วย ว่าแต่ยังทำงานที่เดิมอยู่หรือเปล่าเห็นเปลี่ยนงานบ่อยเหลือเกิน
อ๋อ พิมพ์เพิ่งเปลี่ยนน่ะ
ก็เราเป็นซะอย่างเงี้ยทำงานนะให้มันนานๆหน่อยเราจะได้ก้าวหน้า
<laughs> อืมพี่คิว ก็มันน่าเบื่อจริงๆนี่
ที่น่าเบื่อเพราะไม่มีหนุ่มๆหรือเปล่า
ก็ส่วนหนึ่งนั่นแหละ
อืม เราก็ทำงานไปเถอะนะช่วงเนี้ยงานหายาก
จ้า อุ๊ย แป๊บนึงนะพี่คิว เออฮัลโหล เฮ้ย วันนี้มีปาร์ตี้เหรอ เออเออไปไป แกรอฉันก่อนนะ เดี๋ยวแกแชร์ location มาเลย เดี๋ยวฉันให้พี่เขาไปส่ง โอเคโอเคแค่นี้แหละ
นายบอกว่าจะพักไง
โอ้ยพี่คิวก็วันนี้วันเกิดเพื่อนพิมพ์มา พิมพ์อยากไปปาร์ตี้วันเกิดเพื่อน พี่คิวไปส่งหน่อยนะ
เอาตามใจแต่อย่ากลับดึกนะเดี๋ยวร่างกายจะไม่ไหวเอา
ค่ะ
ไป
ขอบคุณนะพี่คิว นี่ถ้าไม่ได้พี่คิวอะหลายๆเรื่องพิมพ์ต้องลำบากแน่เลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพิมพ์
ไปก่อนนะ เออพี่คิว พิมพ์ว่ามีเรื่องจะรบกวนเรื่องหนึ่งอะ
เรื่องอะไรอะ
พิมพ์ขอยืม1,000ดิ ช่วงนี้ช็อตอะเดี๋ยวสิ้นเดือนพิมพ์คืนให้นะ
ได้สิได้สิ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรีบคืนให้นะ
ไม่เป็นไรไปเที่ยวเถอะ
บ๊ายบาย
ฮัลโหลพิมพ์
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่คิว พี่คิวมารับพิมพ์หน่อยได้ไหมอ่ะ พิมพ์ส่ง location ไปให้แล้วอ่ะ พิมพ์กลับเองไม่ไหวอ่ะพี่คิว
แล้วตอนนี้พิมพ์อยู่กับใครอ่ะ
พิมพ์อยู่คนเดียวพี่คิว เพื่อนกลับกันหมดแล้วอ่ะ
โอเคโอเคโอเครอพี่แป๊บนึงนะ
สวัสดีครับคุณสวย
เฮ้ยมึงจะทำอะไร น้องพิมพ์ไหวไหม
คิว ฉันเมาอ่ะ
อ่ะไปไปกลับบ้านกันเถอะ
น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ฮัลโหลมึง เมื่อคืนกูเมาหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออดิกูชวนกลับอ่ะก็ไม่ยอมกลับมัวแต่คุยกับโต๊ะข้างๆอยู่นั่นแหละ จนพวกเขากลับกันไปหมดแล้วนะมึงยังไม่รู้ตัวอีก
เอ้า แล้วมึงก็ทิ้งกูไว้เนี่ยนะ
เอาก็เห็นมึงโทรหาพี่คิวแล้วนี่กูก็สบายใจเออว่าแต่ ไปรับไปส่งกันแบบนั้นอ่ะมีอะไรกันหรือเปล่าวะ
โอ้ยมึงหยุดเลยนะ กูกับเขาว่าเป็นแค่พี่น้องกัน มึงก็รู้ว่าสเปคกูเป็นยังไงโอ้ยพูดไปแล้วยัง เสียดายหนุ่มโต๊ะข้างๆอยู่เลยอะมึงงานดีอะโคตรแซ่บ
อ่ะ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 มึงไม่คิดแล้วพี่เขาคิดหรือเปล่าล่ะ
พี่เขาคงไม่คิดอะไรหรอกมึง ถ้าพี่เขาคิดอะเขาก็คงบอกกูแล้วแหละ เออ แล้ววันเนี้ยไปต่อที่ไหนปะ
โหยเบาๆบ้างเพื่อนกูสงสารไม่ได้สงสารมึงนะสงสารคนไปรับไปส่งมึงน่ะเขาจะดูแลขนาดไหนวะ
โอ้ยเขาก็ไม่เห็นจะบ่นสักคำเลยปะ
อิจฉาเนาะขนาดผัวกูยังดูแลกูไม่ดีขนาดนี้เลยอะ ระวังนะมึงเรื่องมากอะเดี๋ยวมึงจะนกนะ
กูกับเขาอะเป็นแค่พี่น้องกันเว้ย ตกลงคืนนี้อะไม่มีปาร์ตี้นะ แค่เนี้ยแหละ แต่ว่าไปบาร์โฮสผู้ชายดีมาก
ขอโทษนะครับ อยากจะร่วมดื่มด้วยได้ไหมครับ
<laughs> ได้สิคะดื่มหลายๆคนสนุกดีเนาะ
ขอบคุณครับ
อ่ะชนแก้วค่
อะไรอ่ะคนสวยจะกลับแล้วเหรอ
เพื่อนเมาแล้วอ่ะ ขอบคุณมากนะวันเนี้ยคุยสนุกมากเลย
อยู่กินด้วยกันอีกแป๊บนึงสิแล้วเดี๋ยวค่อยกลับ
คงต้องขอตัวแล้วแหละ เพื่อนรออยู่นู่น
ก็บอกว่าให้นั่งก่อนไงพูดไม่รู้เรื่องหรือไง
ฉันว่า คุณเมาแล้วนะ ฉันขอตัวก่อนดีกว่า
กูบอกให้นั่งลงไง ดื่มหมดแก้วนี้ก่อนสิ แล้วเดี๋ยวพี่อ่ะ จะพาไปจัดหนัก
พูดอะไรอ่ะ ทุเล่
เอา ก็เมื่อกี้เห็นละลิกละลี นึกว่าคัน จะส่งคอให้ไง
ไป
เฮ้ยมึงอย่ามายุ่งนะเว้ยออกไปไกลเลยมึงไม่งั้นเจอดีแน่มึง
ถุย มีผัวแล้วก็ไม่บอก
ไปพิมพ์
บายพี่คิว
บ๊ายบายน้องพิมพ์
ขอบคุณที่มาส่งนะ
พักผ่อนเยอะๆนะ
โอเค โอเค
เฮ้ยแกเป็นไงบ้างแล้วพี่คิวอ่ะเป็นไงบ้าง
เป็นไงอะไรของแกก็ ปกติ
นี่แก ไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆเลยนะ
เรื่องอะไรอะแก แกก็เล่ามาสิ
ก็เมื่อคืนอ่ะแกเมาหนักมากแล้วไอ้ผู้ชายหล่อๆคนนั้นอ่ะก็เมาหนักมากเหมือนกันแต่มันเลื้อนมากเลยมันจะลากแกเข้าโรงแรมฉันก็เลยโทรหาพี่คิวให้มาช่วยแกอ่ะแต่ ได้ข่าวว่าพี่คิวถูกดักทำร้ายด้วยนะ
ฮะ จริงเหรอแก
เออ
เฮ้ย ฉันโทรหาพี่คิวก่อน
โทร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  เป็นไงอะ
ไม่ติด
โทรอีกโทรอีกเลย
เฮ้ยแกฉันติดต่อพี่คิวไม่ได้เลยอะเดี๋ยวฉันลองโทรอีกที
เห็นไหม เฮ้ยทำไงอะ
แกฉันติดต่อไม่ได้เลยอะ เกิดอะไรขึ้นกับพี่คิวหรือเปล่าอะ
เฮ้ยพิมพ์
หืม
วันเนี้ยวันเกิดอีนิ่มมันอะคืนเนี้ยเราต้องจัดปาร์ตี้กันแล้วนะ
ฉันคงไม่ไปอ่ะ
ทำไมอะ
ก็ ฉันคิดว่าฉันจะเลิกปาร์ตี้แบบจัดหนักเหมือนเดิมแล้วอ่ะ ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยกับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วย
คิดมากนะ
แกไปสนุกเถอะ
ว่าแต่แกรู้ข่าวพี่คิวหรือยัง
พี่คิวเหรอ
อืม
ทำไมเหรอ
ก็พี่คิวเขากลับบ้านต่างจังหวัดอะเขากำลังจะจัดงานแต่งงาน
แต่งงานเหรอ
เห็นว่าเป็นพยาบาลที่มาดูแลพี่เขาตอนถูกทำร้ายอะ
จริงเหรอแก
อืมแกลองดูในเฟซฉันสิฉันแชร์พี่เขาอยู่นะ เออคนนี้แหละคนนี้แหละ หน้าตาก็น่ารักนะ
น่ารักดีนะ ดีใจจัง พี่เขาได้เจอคนดีๆสักที พี่เขาคงเหนื่อยกับฉันมากๆแล้วแหละ
เอาไว้เราไปงานแต่งพี่เขากันเนาะ
อืมไปสิ
อืม ไม่เป็นไรนะพิมพ์ วันหนึ่งอ่ะแกก็จะเจอคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตแก ส่วนเรื่องสเปกอะนะ มันสามารถพัฒนากันได้แต่นิสัยอ่ะมันศัลยกรรมไม่ได้นะพิมพ์